ช่วงที่ 2 ของปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover วันนี้อยู่กับคุณสาธิตนะครับ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับ
การวางแผนทางการเงิน
การวางแผนการเงินนะฮะเข้ามาถึงตอนที่สำคัญและ High Risk High Return
อืม ก็พูดกันถึงเรื่องของการลงทุนนะว่าการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงใช่ไหมเราก็เวลาจะซื้อกองทุนรวมซื้อหุ้นลงทุนในอะไรพวกนี้เขาก็ต้องมีการลงทุนมีความเสี่ยง
ครับ ครับ
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ครับครับอ้าวมาต่อครับ
<laughs> ยาวๆพูดยาวๆ
High Risk High Return คุณสาธิตครับ
ครับ คือเอามาต่อนะครับ
<laughs> ครับ
คือการลงทุนนะครับ ถ้าต้องการผลตอบแทนที่สูงขึ้น
อืม
อืม
นะครับ เราต้องยอมรับ
ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น
ความเสี่ยงที่มันจะมีมามากขึ้น
อืม
อืม
นะครับ คือพูดง่ายๆว่ามันต้องแลก
อืม
ของฟรีไม่มีในโลกมันต้องแลก
ครับ
อืม
นะครับ แต่ใช่ไหมครับมันมีของฟรีบางอย่างเหมือนกัน
อืม
ที่เราสามารถได้มาโดยที่ไม่ต้องแลก
อ้าวเหรออืม
อืม
อันนั้นคือการวางแผนภาษี
อืม
อืม
ที่ว่าเป็นวางแผนภาษีนะครับ มันก็นึกถึงคำพูดหนึ่งของคุณเบนจามินเกรเบนจามินแฟรงคลิน
อืม
เบนจามินแฟรงคลินแกก็บอกเลยนะครับ บอกว่า โลกเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่แน่นอน
อืม
อืม
แต่มีของแน่นอนอยู่สองอย่าง
ความตาย
อืม
ที่ยังไงก็ตาม ก็คือความตายอันนึงนะครับ
และภาษี <chuckles>
และอันนึงคือภาษีเพราะเมื่อเรามองภาษีเนี่ยเราจะมองภาษีเนี่ยมันเหมือนเป็นผู้ร้ายเลย
อืม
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 นะครับ มองแบบว่าโอ้โหตัวเลวร้ายต่างๆนะครับ
ครับ
คือจริงๆเลยเนี่ย ภาษีมันเป็นตัวร้ายก็จริงนะ แต่มันก็สามารถสร้างผลตอบแทนให้เราได้เยอะด้วยเหมือนกัน
อืม
อืม
นะครับไอ้ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าการวางแผนภาษี
ครับ
อืม
นะครับ การวางแผนภาษีเราต้องเข้าใจหลักของภาษี วางแผนภาษีก่อน
ครับ
หลักของการวางแผนภาษีนะครับ มันมีอยู่แค่สองคำเอง
อืม
คุณจะยอมเสียมันไป หรือคุณจะทวงมันคืน
อืม
อืม
ทีนี้เราจะยอมเสียมันไปหรือทวงมันคืนเอาง่ายๆ คืออย่างณวันนี้เลยนะ คนทุกคนเวลามีเงินได้
อืม
นะครับ ทางกรมสรรพากรจะ บังคับเลย หักภาษีหน้าที่จ่ายไว้ก่อน
อ่า
อืม
การหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้นะครับ แปลว่าอะไรแปลว่า อย่างนี้ คือหักไว้เพื่อเป็นร่องรอย เป็นร่องรอยที่สรรพากรจะได้ตามเราได้ถูก
อืม อืมอืมอืม
<chuckles>
เพราะฉะนั้นบางทีคนก็งงๆเอ๊ะทำไมสรรพากรรู้ว่าเรามีรายได้ตัวนี้
อืม
อื
ทั้งที่จริงตอนที่เราทำมาหากินตัวนี้คนในบ้านยังไม่รู้เลย
อืม
รู้เราไปรับจ็อบข้างนอก
ครับ
ใช่ไหมครับแต่สรรพากรรู้หมดเลย
อืม
ที่สรรพากรรู้เพราะว่าคนที่จ่ายเงินได้ให้เราเนี่ย เขาหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้ก่อน
ครับ
แล้วภาษีหน้าที่จ่ายตัวเนี้ยส่งไปที่กรมสรรพากร
อืม
ทีนี้ส่งไปที่สรรพากรเพราะสรรพากรก็รู้แหละเรามีรายได้ตัวนี้
ครับ
ตอนเรายื่นภาษีแล้วก็ต้องเอารายได้ตัวนี้ไปยื่นเสียภาษี
อืม
นี่เสียภาษีปุ๊บเลยเนี่ย การวางแผนการเงินดีๆเนี่ยเราสามารถทวงภาษีคืนได้
อืม
แถมมีของแถมอีกนะ
อืม
นะครับอย่างเช่นอะไรบ้าง ตัวอย่างนี้ที่เห็นได้ชัดเลยนะเอาอย่างตอนนี้นะช็อปดีมีคืน
30,000
ช็อปดีมีคืนใช้เงินซื้อของ
อืม
ใช้ซื้อมันปกติเนี่ย
อืม
แต่อยู่ๆสรรพากรยังคืนเงินให้เราอีก
อืม
เหมือนกับช่วยเราจ่าย
อืม
นะครับแต่ทีนี้ช็อปดีมีคืนเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่ไม่อยากจะแนะนำให้ใช้อย่างไม่คิด
อืม
นะครับเพราะอะไรเพราะถ้าเราไปเงินไปซื้อของที่ไม่จำเป็นนะ
อืม
สุดท้ายวันหนึ่งเงินเราจะหมด
อืม
แต่ถ้าเราไปซื้อของที่มันจำเป็นหรือซื้อของที่มันสามารถ
ง่าย
ต้องซื้ออยู่แล้วหรือซื้อของที่มันต่อยอดเป็นรายได้ได้
อืม
สมมติผมไปซื้อเสร็จผมเอามาขายต่ออย่างเนี้ย
อืม
อย่างเนี้ยมันโอเคไง
หรือซื้อไว้ใช้งาน
ใช่อย่าง ซื้อไว้ไม่ก็คือซื้อไว้ใช้งานอย่างตอนนี้ใช่ไหมครับผมก็ใช้วิธีนี้ไง
อืม
ผมก็ไปซื้อหนังสือมาอ่าน
อืม
อ่านเสร็จอ่านจบเราก็ขายต่อเลย
อืม
คือเราก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะเมื่ออ่านจบแล้วเราก็ขายต่อเปลี่ยนมือไปเรื่อยเปลี่ยนมือไปเรื่อย
ครับ
เพราะอย่างนี้มันได้ประโยชน์ไงได้ทั้งความรู้แล้วบางทีขายไปถ้าหนังสือดีๆขายไปเรายังได้กำไรด้วย
อืม
นะครับทีนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าการวางแผนภาษี
ครับ
นี้การวางแผนภาษีมันผมดูว่ามันเป็นการที่ช่วยสร้างผลตอบแทน
อืม
ด้วยนะในบางครั้ง
ครับ
โดยที่ความเสี่ยงเราไม่เพิ่มขึ้น
อืม
มันมีนะครับอย่างเช่นเราเอาเงินก้อนนี้ ไปซื้อพวก RMF
อ๋อ
พวก SSF
อืม
ใช่ไหมครับเงินที่เราไปซื้อก้อนนี้ซื้อปึ้ง สมมุติเราได้กำไรจากการลงทุน
อืม
เรายังได้ภาษีคืนด้วยนะ
ใช่
สมมติฐานภาษีเราอยู่ที่ 30% เราซื้อไป100,000
อืม
เราได้คืนมา 30,000
อืม
นี่แปลว่าอะไรแปลว่าเราสร้างผลตอบแทนของเงินเรามา
อืม
ถึง 30% High return เลยนะ High return
อืม
แต่ no risk เลย
ครับ
ไม่มีความเสี่ยง
เพราะเราได้แน่ๆ 30%
ได้อย่างไง 30%
แต่ capital gain แล้วเราไปลุ้นเอา
อืม
ส่วนไอ้ตัวกำไรเนี่ยเราไปลุ้นเอา
อืม
เชื่อไหมจะถามผมจริงนะว่าถามว่าลุ้นมากเท่ากับคนที่ไม่ได้ใช้สิทธิลดหย่อนภาษีไหม น้อยกว่าเยอะเลย
เพราะเรามีอยู่แล้ว
แต่สมมติเพราะเรามีกำไรแล้วไง
ใช่
สมมติยกตัวอย่างนะครับดัชนีหุ้นวันนี้สมมติอยู่ที่ประมาณ 1,300 สมมติตีประมาณ 1,300 สมมติตีไป 1,300 เนี่ย ฐานภาษีผมอยู่ 30% ผมไปซื้อ RMF ที่ลงทุนในดัชนีหุ้นเลยนะ
อืม
หุ้นต้องตก 30% เนี่ย ผมถึงจะเริ่มขาดทุน
อืม
แต่ถ้าหุ้นขึ้นไป 30% ผมจะกำไรภาษีมาอีก 30% เท่ากับผมกำไร
บวกบวก
60% เลย
บวกบวกเลย
มันบวกบวกเลยเพราะฉะนั้นตอนที่เราลงทุนนะครับจริงๆก็คือ มันก็ต้องศึกษาเรื่องภาษีด้วยเพราะภาษีเนี่ยถ้าไม่วางแผน มันเป็นตัวทำลายผลตอบแทนเรา อย่างเช่นฝากแบงก์
อืม
ฝากแบงก์นี่ดอกเบี้ยก็โคตรน้อยอยู่แล้วนะยังโดนภาษีทำลายผลตอบแทน
โดนภาษีเงินฝาก
ใช่แต่ถ้าเราวางแผนดีๆนะครับภาษีเป็นตัวช่วยสร้างผลตอบแทนเลย
อืม
ถัดมาเอาละครั้งนี้เรามีรายได้เพิ่มแล้ว คราวนี้มาดู มีรายได้เพิ่มป้องเรามีการสร้างเก็บเงินเก็บเงินเสร็จเอาเงินไปลงทุนเอาเงินไปลงทุนเสร็จแล้วทำยังไงให้เงินมันไม่หาย ครั้งนี้เอาเงินออกมาใช้ละ นะครับ เอาเงินออกมาใช้เนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่เรื่อง เรื่องแรกเลยนะคือใช้เพื่อตัวเอง ก็คือใช้เพื่อตัวเองตอนเกษียณอายุ
ครับ
นะครับใช้เพื่อตัวเองตอนเกษียณอายุผมมักจะถามอยู่เสมอเลยว่า ตอนที่เราวางแผนเพื่อเกษียณอายุเนี่ยจริงๆเนี่ยเรากำลังวางแผนเพื่อตัวเราเองอีกคนหนึ่ง นะครับ ทีนี้เมื่อตัวเราอีกคนหนึ่งปุ๊บเราก็คือถามเอาง่ายๆว่า อยากให้ตัวเราอีกคนหนึ่ง คุยกับตัวเราคนนี้ คุยว่าอะไร เกิดสมมติเราสามารถนั่ง time machine ไปเจอตัวเราเองคนหนึ่งได้ที่อายุ60อยากให้คนคนนั้นพูดกับตัวเราว่าตอนคนนี้ว่าอะไรบ้าง
เอ็งเยี่ยมจริงๆที่รู้จักวางแผนไว้เราถึงสบายในวันนี้
เองนะเองไม่น่าเลยที่ทิ้งไว้ให้ข้านี่อยู่ในสภาพแบบนี้
ใช่ ตรงนี้นะบางทีเราก็นั่งนึกในใจนะเดี๋ยวเกิดสมมติเราไปเจอตัวเราเองในอายุ60มันเกิดด่าเรามาเลยบอกทำอะไรของมึงอยู่ วันนี้ลำบากมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะนี่ครับคือเรื่องของการใช้เงิน คือเราต้องเตรียมเงินของตัวเราเองเพื่อวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องใช้เงินก้อนนี้เยอะมากเลย แล้วเป็นรายจ่ายขาเดียวด้วยนะ คือจ่ายออกอย่างเดียวเลย
ไม่มี
เพราะรายได้เราหยุดแล้ว
ใช่
อันที่สองเลยก็คือ จ่ายเพื่อคนที่เรารัก เราสิ่งที่เราคนที่เรารักมากที่สุดเลยนะคือลูก
ใช่
ใช่ไหมครับมันมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งไปอ่านเจอมา มีเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ทำบุญบ้าน เสร็จปุ๊บเขานิมนต์หลวงพ่อมาหลวงพ่อที่เขานับถือ มาฉันเพล
ครับ
ฉันเพลเสร็จท่านเศรษฐีก็ขอหลวงพ่อให้พร หลวงพ่อก็ให้พรเลย พ่อมึงตาย ตัวมึงตาย ลูกมึงตาย โอ้ทุกคนงงเลย ทุกคนในงานบุญบ้านงงเลย
ครับ
หลวงพ่อให้พรหรือแช่งกันแน่ จริงๆหลวงพ่อให้พรที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ครับ
คือให้ตายตามลำดับอย่าแซงคิว
อืมอืม
เพราะเรื่องนี้คือคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย จะเสียใจมากที่สุดเลยนะ
ที่ต้องไปทำงานศพลูกใช่ใช่อืม
วันไปงานศพลูก ใช่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือสิ่งที่พ่อแม่รักมากที่สุด
อืม
คิดว่าสิ่งที่พ่อรักมากที่สุดนะครับแล้วมีการจ่ายเงินออกอยู่สองเรื่องละ
อืม
คือตัวเรากับลูก
อืม
อืม
ทั้งตัวเรากับลูกเนี่ยคือตอนนี้เราพูดง่ายๆว่าอะไร คือเป็นรายจ่ายที่เราต้องจ่ายออกตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ทั้งคู่เลย
อืมอืม
ใช่
ทีนี้คำถามเลย เกิดมีเงินก้อนเดียว จะเอาตัวไหนก่อนดี
อ่า
ระหว่างเก็บเงินเพื่อการศึกษาลูกกับเก็บเงินเพื่อตัวเองไว้ใช้ตอนเกษียณอายุ
อืม
เออ
แนะนำเลยนะ เอาตัวเอง
อ๋อ
อืม
เอาแบบ
คือหลายคนนะครับจะเอาลูกเป็นหลักผมบอกผิดเลยนะ
อืม อืม
ให้เอาตัวเองก่อน
อืม
อืม
ลองนึกดูดิ ตอนเราขึ้นเครื่องบิน
ใช่
ใช่ไหมครับเขาจะบอกเลยนะขอออกซิเจนหล่น
อ่า
ให้ใส่ให้ตัวเองก่อน
แล้วค่อยใส่ให้เด็กอืม
แล้วค่อยใส่ ให้เด็ก
ครับ
อืม
เหตุผลเลย ถ้าใส่ให้เด็กก่อนเด็กไม่รอด
อืม
อืม
เพราะเด็กช่วยตัวเองไม่ได้
ครับ
นะครับแต่ถ้าใส่ให้ตัวเราเองก่อน
อ้าวแต่ เขาก็จะเถียงว่าอ้าวถ้าให้ลูกก่อน ก็จะทำให้ลูกรอดไง
อืม
อืมไอเราตายไปก็ไม่เป็นไรเพราะเรารักลูกเออ
ไม่ แต่จริงๆอย่างนี้ครับ
แล้วลูก
จริงๆมันอย่างนี้เลยล่ะก็คือสมมติยกตัวอย่างเนาะ คือสมมติถ้าวันหนึ่งเราเกษียณอายุนะครับใช่ไหมคุณโก้คุณเป็นบุตร
ครับ
ครับ
คนที่เกษียณอายุนี่ไม่มีตัวช่วยเลยนะ
อืม
อืม
รายได้ไม่มีทรัพย์สินไม่มีแบงค์ไม่ให้กู้
อืม อืม
อืม
เพราะเราสังเกตเวลาไปกู้เงินแบงค์สมมติผ่อนบ้านหรือผ่อนอะไรก็ตามเนี่ย แบงค์บอกโอเคผ่อนให้คุณผ่อนจนถึงอายุ60
อืม
แบงค์จะไม่ยอมให้เราผ่อนจนกว่าเกินกว่าที่เราเกษียณ
อ่าใช่อืม
อืม
เพราะเขารู้ว่าเราจะไม่มีรายได้แล้วเดี๋ยวแบงค์กลัวจะเป็นหนี้เสีย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าหลังจากอายุ60คุณอย่าไปหวังเลยนะใครจะยอมให้คุณกู้
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นแบบสมมตินะครับเกิดผมอายุ60ผมไม่มีตังค์มีแต่เงินที่เก็บไว้เป็นค่าเทอมลูก
อืม
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะผมไม่มีข้าวกินละ
อื
อืม
ม
ยืมเงินใครก็ไม่มีใครให้ยืม
อืม
อืม
รายได้ก็ไม่มีมองซ้ายมองขวาไม่มีสมบัติอะไรเลย
อืม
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 สุดท้ายผมจะเอาเงินก้อนนี้มาใช้
อืม
อืม
สุดท้ายลูกก็ไม่ได้เรียนหนังสืออยู่ดี
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเขาถึงแนะนำกันนะครับว่าให้เอาเรื่องเกษียณอายุก่อนเหตุผลเพราะอะไรเรามามองลูกเรา ตอนที่ลูกเรายังเรียนหนังสืออยู่เนี่ยโดยทั่วไปนะ พ่อแม่ยังทำงานอยู่
ครับ
อืม
โดยทั่วไปพ่อแม่ยังทำงานอยู่
อืม
จะมีช่วงปลายการศึกษาของลูกอย่างเช่นช่วงมหาลัยอะไรแค่นี้
อ่าช่วงท้ายๆหน่อยหนึ่ง
ที่เราอาจจะเกษียณละ
อืม
อ่า
ช่วงท้ายๆ
อืม
นะครับ แต่ถ้าช่วงปกติเลยเนี่ยเรายังทำงานอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเราวางแผนเพื่อการศึกษาลูกนะครับ
ใช่
ไม่จำเป็นต้องเก็บเงินทั้งหมดเพื่อการศึกษาลูก
อืม
เราจะเผื่อไว้เลย1
อืม
ใน 3เป็นเงินเก็บ1 ใน
อืม
3มาจากรายได้ของเราอีก 1 ใน
อืม
3ถ้าไม่พอจริงๆเอากยศมาช่วยเลย
อืม
อืม
หรือไม่ก็กู้แบงค์เลยเพราะแบงค์ยังให้เรากู้อยู่
ครับ
นะครับอันนี้ช่วยได้
อืม อืม
ทีนี้เรามองถึงการจ่ายเงินออก มีเรื่องของเกษียณอายุมีเรื่องของการศึกษาลูกกับอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ ตอนตายแล้ว
อืม
อืมจะส่งต่อมรดกไหม
จะส่งต่อมรดกยังไงบ้าง
อืม
อืม
เชื่อไหมครับการวางแผนมรดกเลยเนี่ย เป็นเรื่องที่ พลาดแล้วไม่มีทางแก้ตัวเลย
อืม
อืม
เพราะเราลุกขึ้นมาจากหลุมทุนไม่ได้แล้ว
อืมอืม
<chuckles>
เรื่องอื่นนะมันยังแก้ตัวได้
ครับ
อืม
นะครับสมมติผมวางแผนเกษียณมาไม่ดี ตอนบั้นปลายชีวิตหลังเกษียณผมก็ต้องหายังพอหาช่องทางอะไรได้อย่างสมมติอย่าง KFC อย่าง
ก็หาเงินต่ออ่ะ
อา
เนี้ย
อืม
หาเงินได้อย่างเนี้ย
ครับ
อืม
แต่ไอ้มรดกเลยวางแผนการเงินมรดกเลยเนี่ย พลาดแล้วจบเลยนะ
อืม
อืม
มันไม่มีทางแก้ตัว
ขอคืนไม่ได้ <chuckles>
มันเราลุกขึ้นมาพูดไม่ได้แล้วไง
ครับ
แล้วเวลาเราพูดไม่ได้นะครับเพื่อนใช่ไหมคุณบุญใครคือคนพูดแทนเรา
อืมพี่
กฎหมายเท่านั้นเลยนะ
อาใช่อืม
อืม
เพราะฉะนั้นการวางแผนมรดกเลยเนี่ยคือเล่นกันเรื่องกฎหมายเพียวๆเลย
อืม
อืม
ให้เวลาเล่นกันเรื่องกฎหมายเพียวๆใช่ไหมครับบางคนก็แบบมันก็คือมีเคสหลายๆเคสเกิดขึ้นแล้วไปในอินเทอร์เน็ตค้นเลยนะ
อืม
คดีมรดกนี่เยอะมากเลย
อืม
ต่อให้ทำพินัยกรรมเลยนะ
อืม ครับ
ก็ยังมีการปลอมพินัยกรรม
อืม
แล้วต่อให้ทำพินัยกรรมเลยนะพี่น้องก็ยังฆ่ากันอีกเว้ย
อืมๆ อ๋อนี่เห็น
คือ
อืม
มันเยอะไปหมดเลยไงแล้วสุดท้ายนะครับ
อืม
มันแก้ไขอะไรไม่ได้
อืม
ทีนี้เอาล่ะเราก็เห็นภาพรวมของการวางแผนทางการเงินทั้งหมดแล้ว
ครับ
คือมันมีตั้งแต่ต้นจนจบเลยก็คือไม่ใช่ตั้งแต่สร้างแล้วทำให้โตทำให้โตแล้วทำให้มันอยู่ทำให้อยู่เสร็จแล้วจะใช้ยังไง
อืม อืม ส่งต่อยังไงอืม
อืม
ส่งต่อยังไงมันจะเป็นวงจรของมันเลย
ครับ
อืม
นี่มันเป็นวงจรขนาดนี้ปุ๊บเลยเนี่ยถามว่าใครต้องวางแผนการเงิน
อืม
ก็ทุกคนนะฮะ
ผมเคยไปคุย ทุกคนต้องวางหมดเลยนะแต่เวลาผมไปคุยกับคนรวย
อืม
ว่าคนรวยนะต้องวางแผนการเงินนะ มันหลายคนก็สดตอบผมกลับมาเลย
อืม
เงินคุณเท่าไหร่
อืม
อืม
คุณมีเงินเท่าไหร่
คุณมีกี่ตังค์มาถาม
ผมมีเงินเท่าไหร่
อา
ผมเนี่ย
อา
คุณวางแผนการเงินคุณยังจนอยู่อย่างนี้เลย
อืม
อืม
แต่ผมไม่วางแผนการเงินผมรวยคุณอยู่เยอะอย่างนี้
<chuckles> โอ้โฮ
อืม
อ๋อ
ก็จะมีอย่างนี้มาไง
อืม
นะครับ ก็เจอบางคนเหมือนกัน คนรวยก็จะพูดอย่างนี้รวยแล้วไม่วางแผน
อืม
อีกคนนึงไปเจอคนจน คนจนบอกไม่รู้จะวางแผนทำยังไงก็ไม่มี
ก็
ไม่มีเงิน
เงิน
ก็มันไม่มีอะเออ
จะวาง อืม
<chuckles>
แต่จริงๆไม่ใช่นะทุกคนต้องวางแผนกันหมดเลยนะครับเคสหนึ่งที่ผมเจอเลยนะ
ครับ
เอาง่ายๆเป็นแม่ค้าขายผัดไทย
อืม
นะครับ รายได้เขาก็พูดง่ายๆว่าผัดไทยของเขาเนี่ยรายได้วันต่อวันวันต่อวันมีรายได้ใช้จ่ายวันต่อวัน
ครับ
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งนี่เพื่อนผมก็ไปคุยกับเขาว่าเขาควรจะต้องมีประกันเอาไว้
อืม
เพราะว่าเขามีลูกอยู่ที่ยังเรียนหนังสืออยู่
อืม
นะครับแต่ทีนี้ตัวเขาเองเนี่ยเขารายได้เขาก็ไม่เยอะ
อา
แล้วก็เพื่อนผมบอกว่ารายได้ไม่เยอะเข้าใจล่ะแต่อย่างน้อยมันต้องมีประกันอุบัติเหตุเอาไว้
อืม
เพราะว่าวันดีคืนดีอุบัติเหตุมันไม่สนใจว่าใครรวยใครจน
อืม
อืม
เวลาเจอมันเจอเลย
ครับ
คือคนคนนี้เขาก็ไม่ทำนะครับไม่ทำเพื่อนผมก็ตื้อตื้อแบบพยายามแนะนำไปเรื่อยๆสุดท้ายเขายอมทำประกันอุบัติเหตุ ทำได้ไม่นานเนี่ย เขาขายผัดไทยอยู่ริมถนน สารฝนตก ตกหนักเลย ไฟช็อต
โอ้
ตาย
อ๋อเหรอเออ
เรื่องเศร้าเลย
เนี่ยไฟช็อตตายไฟช็อตตายเนี่ยได้เงินมาก้อนหนึ่ง ก็พอส่งลูกเรียนได้อีกสักปีสองปีอะ
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิด ยังไงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ซื้อประกันไว้เลยเนี่ยจบเลยเพราะฉะนั้นคนต่อให้คือคนจนก็ต้องวางแผนเรื่องนี้ ทีนี้เรามาดูคนรวยล่ะ คนรวยต้องวางแผนไหม นะครับเอาง่ายๆ โควิดเนี่ยตัวดีเลย
อืม
คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ นะครับเจ้าของโรงแรมใหญ่ๆตอนนี้เลยที่เห็นกันอยู่
อืม
นะครับเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของอะไรเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวทั้งหลายเลย
ครับ
รวยวันดีคืนดีเจอโควิดปึ้งเข้ามาเลย
นั่นนี่จนเท่ากันเลย
จบเลยนะ
อืม
ทีนี้เราจบเลยปุ๊บเลยเนี่ยลองนึกถึงชีวิตเราเด็ก
อืม
ขนาดธุรกิจมันมั่นคงกว่าตัวเราอยู่แล้วนะ
ครับ
มันยังล้มได้
อืม
แล้วตัวเราอะ
โอ้อันนี้คำนี้ดีอืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆทุกคนต้องวางแผนหมดละจริงๆอันนี้แนะนำจริงเลยนะ
อืม
นะครับ แล้วเวลาเราจะวางแผนหรือจะคิดว่าวางแผนหรือไม่วางแผนเนี่ยเราประเมินง่าย
อืม
วางแผนเสียอะไร ได้อะไร
อืม
อืม
จริงๆแทบจะไม่มีข้อเสียเลยนะอย่ามากเสียเวลา
อืม
ไม่นาน
อืม
อืม
นะครับแต่สิ่งที่ได้เลยคือ คุณจะเตรียมทุกอย่างเผื่อและเทาในอนาคตละ
อืมอืม
นะครับ
อืมยิ่งสมัยนี้มีหงส์ดำมาด้วยนะ
นี่นะครับ
อืมโหมาพร้อมกัน
โอ้ยสมัยนี้ หงส์ดำนี่น่ากลัวเลย
อืม
แล้วใช่ไหมคุณโก้คุณนายบุญผมก็โคตรงงเลยนะ วันก่อนดูข่าว หุ้นอเมริกาขึ้น
อืม
อ่าใช่
เพราะนักลงทุน เพราะนักลงทุนมั่นใจในมีความหวังในวัคซีน
ไอ้ไฟเซอร์
อืม
ใช่แต่ราคาน้ำมันตก
อืม
เพราะนักลงทุนกังวลกับโควิด
อืม
อืม
เราก็งงๆฮะเราอ่านข่าวก็งงๆให้นักลงทุนมันกลุ่มเดียวกันเปล่าวะ
เออ
อืม
คือมันเรื่องเดียวกันเลยนะ
อืม
คือเหตุการณ์เดียวกันเลยนะ
อืม
นะครับคือเกี่ยวกับโควิดทั้งคู่
อืม
แต่หุ้นขึ้นเพราะมีวัคซีน
อืม
น้ำมันลงเพราะโควิด
อืม
กังวลเรื่องโควิดอ้าวแล้วตกลงวัคซีนไม่มีผลแล้วเหรอ
อืม
ไอ้นี่แหละครับคือเขาเรียกว่าเป็นพฤติกรรมทางการเงินตัวหนึ่งซึ่งต้องเตือนให้ระวังสำหรับคนที่จะลงทุนเลยนะ
ครับ
เขาเรียกว่า hindsight bias
อืม
คือพูดยังไงก็ถูกเสมอ
อืมอืม
คือพูดในเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วอ่ะ
อืม
พูดยังไงมันก็ถูกเสมอ
อืม
แต่การลงทุนมันไม่ใช่ไง
อืม
การลงทุนคือมองไปในอนาคตเท่านั้น
ครับ
นะครับและมองโลกตามความเป็นจริงเท่านั้นอย่าหลงในโลกของตัวเอง
อืม
นะครับ
ครับ
อืม
อือฮึ
อืม
อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องของการบริหารการเงินว่ามันมีความสำคัญยังไงการวางแผนทางการเงินเนี่ยนะ financial planning เนี่ยนะ
ครับ
หลักๆก็อย่างที่ว่าเราก็จะต้องป้องกันนะหลักมันคือการป้องกันใช่ไหมฮะ
อืม
เราก็ต้องไล่เรียงมาตั้งแต่การวางรู้ตัวเราเองก่อนฐานะการเงินปัจจุบันเราเป็นยังไง
ครับ
เป้าหมายทางการเงินเราเป็นยังไงแล้วก็วางแผนเพื่อไปให้บรรลุเป้าหมายนั้น
อ่า
แล้วมันก็ไล่เรียงมาเริ่มตั้งแต่ทำบัญชีรับจ่ายเพื่อดูการบริโภคการออมของเราแล้วก็หาทางให้มันมีเงินออมเหลือให้ได้เพื่อไปลงทุน
ครับ ครับ
เวลาไปลงทุนก็อย่างที่ว่าก็ high risk high return ส่วนหนึ่งที่อาจจะช่วยได้ก็คือการวางแผนภาษี
อ่า ครับ
นะอันนี้ก็จะทำให้เราก็สามารถจะ ประหยัดเงินของเราและเอาไปลงทุนได้ใช่ไหมแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็เราเวลาเราวางแผนเพื่ออนาคตเป้าหมายหลักๆของเรามันก็คือเรื่องของการวางแผนเพื่อตัวเราเองในอนาคต
ครับ อืม เองเพื่ อลูก
ก็เพื่อวัยเกษียณนั่นแหละนะฮะแล้วก็วางแผนเพื่อการศึกษา
อ่าแล้ว ครับ
แล้วก็วางแผนเพื่อการส่งต่อ
อ่าส่งมอบต่อไปครับอืม
นะอันนี้ก็จะเป็นหลักการของการวางแผนทางการเงินแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนเราในยามเนี้ยส่วนใหญ่เอาให้รอดจากเรื่องหนี้ก่อน
อ่า ซึ่ง เอาปลดหนี้ให้ได้ก่อน
<laughs> นะ
<chuckles>
เอาไปอยู่ที่ประมาณขั้นกลางๆ
ปลดหนี้ให้รอดก่อนเนี่ยครับอืม
แล้วก็โอเคถ้าปลดหนี้ปลดสินได้ก็ค่อยๆเขาเรียกอะไร accumulate อ่ะก็คือค่อยๆสะสมแล้วก็เริ่มลงทุนเพื่อวันอนาคตข้างหน้าใช่ไหมฮะคุณสาธิต
ค่อย อ่า อ่า ผมก็หวังว่าสถานการณ์ของโควิดเนี่ยมันจะทำให้เรามีสติกันมากขึ้น ครับ
แต่ผมว่าตอนนี้ก็คนก็ให้ความสนใจกับเรื่องราวพวกนี้มากขึ้นนะคุณสาธิตหลังจากที่เราพร่ำบ่นสนทนาจัดรายการกันมาจะโอ้โหผมเกือบจะร่วม10
ครับ
ปีแล้วเนี่ย
อืม
ก็ผมว่าคนเริ่มเข้าใจตระหนักถึงเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะ
มันมีเหตุการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้นมาแล้วมันทำให้คนเราต้องฉุกคิดแล้ว
อืม ใช่ครับใช่
ครับ
อืม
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 ฮะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
ครับอืม ขอบคุณ ครับขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ